ท่านผู้ชมครับชาวไทยเชื้อสายกัมพูชาที่บ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีร่วมกันจัดงานสงกรานต์บ้านแหลมยกธงชัยแห่ทรายเข้าหมู่บ้านครับ ซึ่งในพื้นที่แห่งนี้นะครับคนในชุมชนส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยเชื้อสายกัมพูชานะฮะและเขาก็มีความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมหลายอย่างที่สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลานาน แล้วการยกธงชัยแห่ทรายเข้าหมู่บ้านนะฮะในช่วงของงานบุญประเพณีสงกรานต์เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นนะครับทางด้านของคุณเรียนธัญโสมครับวยาวัจกรวัดบ้านแหลมบอกว่าประเพณีนี้เนี่ยเป็นอีกงานบุญที่คนไทยเชื้อสายกัมพูชาที่ชุมชนบ้านแหลมแห่งนี้ได้ปฏิบัติกันมาตลอดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อให้พี่น้องในหมู่บ้านได้มีความรักความสามัคคีหลังจากที่เก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเสร็จแล้วนะเตรียมที่จะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลใหม่เพื่อเป็นความสิริมงคลในการทำงานด้วยซึ่งการยกธงชัยนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นความมีโชคมีชัย ในช่วงปีที่ผ่านมามีการผูกด้ายหางธงนะเพื่อความสมัครสมานสามัคคี ส่วนการแห่ทรายครับก็เป็นการนำทรายจากที่เรากำหนดไว้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีการนำทรายมาจากลำคลองจริงๆนะนำมาแห่แล้วก็เอาทรายมาแลกเปลี่ยนกันเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีนี่แหละแล้วเวลาที่เขาจะแห่ทรายไปเนี่ยเขาก็จะอธิษฐานนะครับว่าให้คนในชุมชนเราเนี่ยที่เป็นพี่น้องนะเป็นเป็นคนคนไทยเชื้อสายกัมพูชาเหมือนกันเนี่ยได้ดูแลซึ่งกันและกันอย่างนี้ต่อไปส่วนบางคนที่เป็นคู่รักเขาก็จะอธิษฐานว่าขอให้เป็นคู่รักได้ดูแลกันตลอดไปนะอันนี้ก็ถือเป็นประเพณีความเชื่อที่สืบทอดมานานแล้วก็ยังมีให้เห็นที่ชุมชนบ้านแหลมนะฮะตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ครับ
คือประเพณีเนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาตั้งแต่เรามีหมู่บ้านมาก็เป็นประเพณีที่ว่าให้พี่น้องในชุมชนได้มีสมัครสมานสามัคคีกันในการจัดทำงานสงกรานต์หลังจากที่ เก็บเกี่ยวพืชผลอะไรเสร็จแล้วเริ่มฤดูกาลใหม่ ให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยมาผูกด้ายหางธงเพื่อ สมัครสมานเป็นการบอกถึงความสามัคคีของคนในชุมชนเราก็จะต่อต่อต่อด้ายหางธงดังดังที่เห็นน่ะนะ ก็ จะมาต่อต่อต่อกันบ่งบอกถึงความสามัคคีฮะตัวเนี้ยแห่ทรายนี่ก็เอ่อเป็นการ นำนำนำทรายจากจากที่เราได้กำหนดไว้สมัยก่อนนะเนาะสมัยก่อนจะนำมาจากคลองเสร็จแล้วก็มาก่อที่เสาธงนะในระหว่างนั้นในระหว่างแห่ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเม็ดทรายซึ่งกันและกันนะเป็นการบ่งบอกถึงความสามัคคีแล้วก็เป็นเป็นการอธิษฐานว่าเราจะเป็นพี่น้องกันเราจะมีดูแลซึ่งกันและกันหรือถ้าเป็นคนรักก็เราจะรักกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ